รลำดับนี้ตั้งหลายได้สมาทานแล้วต่อนนี้ไปก็ยะขอ,อนำม,มาปฏินกะปฏิบัติมาแนะนำท่านต่อไปแต่ความจริงการปฏิบัติเพื่อกรรมฐานที่เป็นพื้นฐานใหญ่ <c oughs> นี่เราเรียนกันมาหลายจบไม่ใช่จบเดียว ผมหวังว่าถ้าว่าท่านทัหลายใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาคำแนะนำก็คงจะมีผลถ้ามีคิดว่ามีผลน้อยก็น่าสลดใจ <c oughs> ถ้าเราสนใจกันจริงๆ <c oughs> โดยเฉพาะอ,อย่างนี้พระกรรมาฐานสี่สิบก็ดี มหาปฏิปฐานนั้นสวยก็ดีแต่สองราการนี้ที่พระทั้งหลายท่านปฏิบัติมนรู้มัก,มกวนรู้ผลนี้ท่านเรียนกันไม่จบท่านเรียนกันเฉพาะอย่างใดอย่างหนึง่งเท่านั้นแต่แล้วว่าสมณะของเราเฉพาะกรรมฐา,านสี่สิบผมจําได้ว่าสอนมาสามจบแล้ว และมหาปฏิปทาในาสูตรก็หลายรอบนี่ว่าก็เป็นรอบๆเดี๋ยวว่าบางทีที่มากรอบจิตก็ยังเผืออันนี้ผมก็ทราบไม่ได้แล้วถ้ว่าถ้าจะพูดกันไปอารมณ์ใจพระที่มีความมั่นคงนี่มีอยู่มากแล้วก็มันดาตทุทธบริษัทที่มีความมั่นคงก็มีเยอะ เป็นนั้นว่าเรื่องการประพฤติปฏิบัติเป็นเรื่องของท่านการแนะนำเป็นเรื่องของผมพระพไม่ไดเจ้ากล่าวว่าขาตาโรตถ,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 ถาคตาคตาถาคตเป็นในเพียงผู้บอกเมื่อบอกไปแล้วท่านจะปฏิบัติได้หรือไม่ได้นั้นเป็นเรื่องของท่านเอง แล้วุทธเจ้าก็ไม่ทรงยืนยันว่าพระองค์จะสร้างใครให้เป็นระโสดาสีธาทานาคารหันได้ <c oughs> แต่ความจริงคุณธรรมเรียตำไม่เป็นพระอรียเจ้าก็เป็นของไม่อยากเราก็สอนกันแล้วเราก็สอนกันอีกแนะนําแล้วแนะนําอีกฟังก็อยู่ทุกวัน แล้ก็หวังว่าท่านหลายมาทางแล้วก็คงจะจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้วันนี้ก็มาแนะนํากันในเรื่องบกินก,กะเล็กๆในน้อยตามเวลาที่เพิงมีเมื่อได้พูดกันมาถึงเรื่องของพระโมคคัลลาและเาสาริบุตรผมก็เอาธรรมะที่พระโมคคัลลาและเาสาริบุตรฟังมาแล้วมาคุยกับท่านในวันนี้ พระสารีบุตรคนดีพระโมกขกันลายคนดีฟังทำโดยย่อว่าทำเหล่าใดมีเหตุเป็นดงเกิดพระต่ท้าคตจตรัสเหตุแต่งทำเหล่านั้นและเหตุแต่งความดับแต่งทำเหล่านั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ <c oughs> ความจริง ธรรมะข้อนี้เป็นอริยสัจท,ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าธรรมเราใดมีเหตุเป็นดงเกิดเราก็มานั่งดูอริยสัจอริยสัจท,ที่พระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าทุกสมุทัยมิโรธมักคำว่าทุกแปลว่าทนได้ยาก ไม่เกิดมาแล้วทุกข์ไม่เกิดมาจากอะไรเกิดมาจากเรามีขันห้าถ้า <c oughs> คนนี้เขาไม่มีขันห้าแต่ต้องระวังให้ดีนะคร,รับคนผู้ที่ไม่มีขันห้าแต่กลายเป็นสัตว์นาบายภูมิเออเป็นสัตว์นรกเป็นเป,นปรตแปลสุรกรยนี่ก็ไม่เป็นเรื่องเหมือนกัน ต้องไม่มีขันห้าอย่างฉลาดการไม่มีขันห้าอย่างโง่ใช้ไม่ได้ถ้าเราจะไม่มีขันห้าก็ต้องไม่มีขันห้าอย่างคนฉลาด <c oughs> เมื่อท่านฟังแล้วอาจจะสงสัยว่าศัพบอย่างนี้ไม่เคยมีใครเคพูดที่ไหน ผมก็จะบอกว่าเขาพูดกันแต่ว่าพูดกันเป็นภาษาบาลีนี่ผมพูดแบบภาษาไทยการที่มีไม่มีคันห้าแบบโง่ก็ได้แก่คนที่ไม่มีคันห้าเดินหน้าขขงอกุศลอกุศลนี่แปลว่าไม่ใชหลายก็คือโง่ในหมายความว่าตายไปแล้วคันห้าไม่มี แต่ถ้าว่าอารมณ์ใจของเราน้อมนําจับอยู่ในได้าของอกุศลเป็นสําคัญเทออกุศลเป็นใหญ่ทำความชั่วทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักรถไม่เคารพในจรณะสิบห้าประการนี่เป็นอกุศล จรณะทั้งสิบห้าระการอยาถามว่าข้อไหนผมขอยกยอดบอหมดทุกข้อถ้าไม่เคารพเป็นจ,จรณะที่ห้าสิบห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ตามถือว่าปีจิตไปอกุศลทั้งหมดถ้าจะมาถามว่าปรับก็นหนักเกินไปผมก็ต้องตอบว่าไม่หนักเพราะว่าจจรณะสิบห้าข้อใดข้อหนึ่งถ้าเราบกกร้อง นั่นหมายถึงว่าเราไม่พ้นอวัยภูมิเพราะนั้นว่าคนที่ฉลาดเขาก็ต้องเคารพในจรณะสิบห้าและปฏิบัติให้ครบถ้วนถ้าไอคนโง่ก็ไม่เคารพในจริยธรจรณะสิบห้าคือความประพฤติท,ที่มันดีเนะี่ยไม่เคารพจรณะแปลว่าความประพฤติ <c oughs> เราต้องประพฤติในความดีให้ครบวนจริงจัดว่าเป็นคนฉลาดางั้นมาสำหรับท่านที่มีชีวิตอยู่และไม่ยอมรับนับถือในจนารณาสิบห้าไม่ประพฤติข้อนทั้งสิบห้าข้อให้ครบทนจัดเป็นคนโง่ถ้ามีเป็นอาทิตยสมานในกายเพื่อตายไม่มีขันห้า าทิเสมากายของท่านพู้นั่นก็ต้องตกไปเป็นสภาพสัตว์ในรกเป็นเปรตแปลสุรกายแสนจะลำบากในคำว่าไม่มีขันห้าก็จะต้องเลือกเหมือนกันจะต้องเลือกประเภทไม่มีขันห้าประเภทที่เป็นกุศลคือฉลาดได้แก่เทวดาพรมและละหันเข้านิพพานแล้ว สามอย่างนี้ที่ปลดขันห้าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขราาใสความฉลาดเป็นสำคัญตอนนี้แล้วก็หมุนเข้ามาถึงคำสอนก็องค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าที่พระสัชชีท่านบอกกับพระโมกขลาและภาษา่บุตรว่าทำใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าทรงต่เเหตตขุงธรรมนั้น แล้วความดับของธรรมนั้นพรจะพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วก็มานั่งดูอริยสัจท,ที่กล่าวว่าเป็นทุกข์ทำไมเราจริงทุกข์ที่เราทุกข์ก็เพราะว่าเรามีขันห้าล้วก็ต้องสาวหาเหตุลงไปว่าขันห้านี่มันมีมาได้ยังไง ทำไมเราจะมีขันห้าถ้าเรารู้ว่าขันห้ามันเป็นทุกข์เราจะไม่มีขันห้าไม่ได้หรือก็ต้องหาเหตุที่มันมีขันห้าต่อไปว่าเหตุอันใดหนอที่เป็นปัจจัยให้เรามีขันห้าจึงมีความทุกข์ล่วงลงไปถึงต้นเหตุของมันเหตุที่มีขันห้าก็คือหนึ่งเรามีกิเลส เออมีจิตท,ที่มีอารมณ์ไม่ผ่องใสตัณหาเรามีความอยากมีความทะเยอทะยานในลาบยศสนสริญสุขเป็นปกติอุปาทานความยึดมัน่นถือมัน่นว่าลาบยศสนสญสุขเป็นชนะที่พึ่งของเรามันจะอยู่กับเราตลอดกาดลตลอดสมัยเรากับมันไม่จากกัน ากูสนรก,กรรมเมื่อจิตคิดอย่างนั้นแล้วก็สร้างอารมณ์ยึดลาบยึดสนสนสุขต่อไปจัดว่าเป็นความไม่ฉลาด <c oughs> นี่เป็นอันว่าขันห้าที่เราจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยเหตุสี่ประการคือหนึ่งอารมณ์จิตที่เศร้าหมองได้กับกิเลสสองความอยากในโลกธรรมทั้งแปดประการที่พวกกล่าวมันสี่ เอาสี uhm, ่ก็แล้วกันแปดนั่นเป็นตัวต้องเป็นตัวผ่านให้เป็นทุกข์เรามาหลงอยู่ในสี่คือลาบยศสนเสริญสุขอุปาทานยึดมั่นถือมั่นในลาบยศสนเสริญสุขว่าเป็นสนะที่ถูกจะอยู่ด้วยกันกับเราตลอดการตลอดสมัยอกุศล ทำมากุศลเพราะความไม่เฉลหลาดจริงเข้ามายึดมันในเหตุนั้นนี่แนละเพราะอาศัยเหตุเั้งสี่ประการนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็หมายถึงว่าโลกกระทำทำได้จำโลกได้ลาบได้ยศดได้สเสริญได้สุขที่เป็นกามามคุณเมาเพราะเราไม่ละเหตุเั้งสี่ประการนี้เราจรึงต้องมีกันห้าเกิอต้องเกิด ถ้าเราจะต้องการความสุขเราก็ต้องหาทางตัดเหตุที่จะเกิดขันห้า <c oughs> ตัดมปนเสียเขาคนที่เขาไม่มีขันห้าในด้านฉลาดเนี่ยเขามีความสุขอย่างท่านนันหลายที่เป็นเทวดาคนดีเป็นพรหมคนดีหรือว่าพระอรหันต์ที่เขานิพพานแล้วก็ดีท่านมีสภาพร่างกายเป็นทิพย์ เป็นเทวดาก็ตามเป็นพรหมก็ตามทุกที่มันจะเกิดกับกายคือความหิวไม่มี <c oughs> ความหนาวไม่มีร้อนไม่มีปวดเมื่อยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีความแก่ไม่มี แล้วก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่รมันเป็นทุกข์ที่มีร่างกายไม่มีเพราะกายพวกนั้นถ้าเป็นกายทิพย์มันไม่ใช่กายทุกข์นี่เพียงแค่แต่ว่าท่านมีกายเป็นทิพย์เป็นเทวดาหรือพรหมท่านก็มีความสุขแต่ว่าเป็นความสุขที่ยังไม่พ้นทุกข์ด้วยถ้าสิ้นบุญวาสนนามรารมีก็ต้องเกิด ถ้าสุขจริงๆก็ต้องเป็นอรหันต์ข้านิพานนี่เรามานั่งดูกันตรงนี้ร่างกายมันเกิดมาจากกิเลสตัณหาปาทานอกุศลกรรมฟังยากฟังกันหมว่าร่างกายมันจะมีขึ้นมาได้เพราะว่าเราติดอยู ly, people, fire, しし่ในลาบติดอยู่ในยศติดอยู่ในสนเสินติดอยู่ในสศข ลาบก็นังของกูนี่ของกูพ่อของกูแม่ของกูลูกของกูหลานของกูวของกูเมียของกูทรพย์สิ่งของกูอะไรอะไรมันก็ของกูหมดไม่เคยคิดเลยว่ากูจะตายเมื่อกูตายดาวสิ่งที่ว่ามันเป็นของกูน่ะมันมีที่ไหนไม่มีอะไรเป็นของกูอีกแล้ว คนที่ตายแบกลูกแบกหลานบบกสามีแบกปัญญาแบกบ้านแบกเรือนแบกทรัพย์แบกสินไปได้ไหม <c oughs> นี่ใช่ปัญญาคิดอย่างนี้ตัวอย่างมีถมไปเห็นแล้วก็จำจำไม่คำว่าของกูของกูแล้วมันไม่มีอะไรเป็นของกู แม้แต่ร่างกายที่เป็นสมบัติที่ใกล้ชิดที่สุดว่าเป็นของกูมันก็ไม่ไปด้วยเวลาตายส่วนที่มันจะไปก็คืออาทิตยสมาในกายที่เราเรียกนร่มจิตเห็นแล้วหรือยังว่าการติดในลาบติดอยู่ในลาบคำว่าลาบหมายสิ่งที่ได้มาร่างกายเราได้มาจากการเกิด ก็ก <Cornell>. ินเลตันหาปาทานช่วยสร้างให้เราก็มายึดว่ามันเป็นของกูของกูของกูไม่ยอมคิดว่ามันจะตายไม่ยอมคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงพลนไม่ยอมคิดว่ามันจะสลายตัวอารมณ์ติดพอมีร่างกายเป็นของกูเราทรัพย์สมบัติงหลายก็ของกูตลอดไปตัวยึดตัวนี้แหละเป็นปัจจัยให้เราเกิดมาเป็นทุกข์ นี่ถ้าเราจะเปลื่องมันเสียเรื่องตัวเกิดตัวนี้ถ้าเราไม่เกิดจะต,ต้องไม่เกิดในแดนดีนะเราต้องมีสภาพกายใหม่ที่อยู่ในแดนดีคือไม่มีกันห้าแต่ในแดนที่เป็นสุขอย่างเลวก็สวรรค์เลวขึ้นไปหน่อยก็พรหมขอโทษดีขึ้นไปหน่อยก็พรหมดีที่สุดก็นิพพาน ตอนนี้เขาทำยังไงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าเราก็ต้องใช้สัพบว่าตัดตัณหาให้สิ้นไปทำใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าตัดเหตุของทำนั้นได้เหตุถึงความดับหาตัวดับเหตุเหตุที่ทำให้เราเกิดก็ได้แต่ตัณหา เราก็ใช้วิธีตัดตัณหาให้สลายตัวไปวิธีที่จะตัดตัณหาให้สลายตัวไปพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามักมักขปฏิปทามักนี่แปลว่าทางเดินเราเดินทางไหนตัดตัณหาคนตรงไหน เราก็มาเดินกันแบบง่ายๆอย่าเดินกันแบบยากได้ความจริงวิธีแบบเดินง,ง่ายๆนี่ผมพูดมาไม่รู้เท่าไรแล้วแต่ว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านหลายบ้างหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบแต่ว่าเห็นพระนี่เรียบร้อยมากแต่ว่าบางท่านก็ยังผันผลอยู่แสดงว่า ท่านที่มีความผันผลอยู่นี่คงจะไม่ใช่วิสัยที่ผมจะสงเคราะห์ท่านได้อาจจะต้องเป็นวิสัยของท่านผู้อื่นแต่สำหรับที่ท่านเรียบร้อยใจเรียบสนิทจะมีเยอะเพราะว่าพูดง่ายใสยง่ายเท่าไรท่านก็ไม่เข้าใจ อนท่านอุมาสกุมาสิกาบางคนก็เหมือนกันพูดง่ายแสงง่ายก็ยังเท่าไรก็ตามไม่เข้าใจยังใช้อารมณ์ที่เป็นอกุศลเป็นปัจจัยของเอเวจีอยู่ก็ยังมีนี่ขอท่านหลายปรับปรุงใจกันเสียดีนะเพราะท่านนันหลายที่อยู่ที่นี่ถ้าพลาดจะไม่ไปไหนเอเวจีแน่นอน แบบอารมณ์หงุดหงิดแบบรุนชนเฉียวอะไรพวกนี้ยอย่าให้มันมีขึ้นรู้ว่ามันเลวฟังกันทุกวันธรรมะแต่ไม่ซึมเข้าไปในใจตายแล้วมันก็ต้องไหลลงอเวจีมหานรกเราทำกันยังไงมักก็ปฏิปทาที่ง่ายๆก็สอนกันมาแล้ว องค์แห่งว่าโสดาบันมีอะไรบ้างทรงกันได้หรือเปล่าองค์ข็ว่าโสดาบันคือหนึ่งเคารพในพระพุทธเจา้าสองเคารพในพระธรรมสามเคารพในพระสงฆ์สี่มีศีลบริสุทธิ์แล้วห้ามีจิตรักพะนิพพันเป็นอารมณ์ เท่านี้ทํากันได้แล้วหรือ,อยังถ้าอย่างไปที่ไหนก็ไปเจอนรกที่นั่นเท่านี้ทําได้หรือไม่ได้ถ้าทําไม่ได้ก็สแสดงว่าหมดทุนทางแก้หมดทุนทางช่วย <c oughs> ผมจะไม่พูดอะไรให้มากจะบอกว่าตัดตัณหาด้วยอันน,นั้นตัดตัณหาด้วยนี่ผมไม่พูดเราพูดกันตรงตรง พูดอ้อมไปอ้อมมาก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าเรามีปัญญาพอี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าดีแล้วหรือยังเราใช้ปัญญาใขล้ครพระธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพ,พุทธเจ้าว่าเป็นของจริงแล้วหรือยังเรามีความเคารพในพระอริยสงฆ์จริงแล้วหรือยัง นั่งวัดใจของเราดูแล้วสินของเราบริสุทธิ์จริงๆหรือเปล่านั่งวัดใจให้ดีนะไม่ต้องมากเราเท่านี้ทําได้แล้วหรือยังและอารมณ์ใจเรานท่านรักพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วหรือยัง อย่าถือเหตุภายนอกเข้าถือว่ากวนใจเราเหตุภายนอกไม่ห้ามเขาไม่ได้ข่าวความวุ่นในกิจการงานความตีต่กิจที่เหตุที่ต้องแบกภาระต่างๆเป็นเรื่องของการเกิดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดางานมันเหนยเท่าไหร่เราต้องเข้าใจเรื่องของงาน ว่าเราเสือเกิดมาทําไมถ้ารู้ว่างานมายุ่งแล้วก็เสือเกิดมาทําไมถ้าเรามาัเสือเกิดมาแล้วนี่เราก็ต้องยุ่งแบบนี้ไม่ยุ่งแล้วก็นุ่งยุ่งใช้นี่มันเพื่อไม่ยุ่งต่อไปทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันครบถ้วน อย่าให้มันอย,อย่าทำจิตใจให้มันเข้าไปกนประสาทต,ตัวเองเทียว่าภาระหน้าที่มียังไงทำไปเพื่อความอยู่เป็นสุขเราชำระนี่ส่วนที่เป็นองกุศลและการอดทนต่อความทุกข์นี่เป็นภาระจิตของเรา เป็นนั้นว่าอันดับต้นความเป็นพระสดาบเบสกิธาคาก็ได้แก่มีสรณาคมพบท่วนมีศีลบริสุทธิ์จิตรักพนิพานยากเกินไปไหมนี่แหละตัวระคำห้าต่กันห้าแล้วถ้าอารมณ์ทรงได้อย่างนี้ก็ใช้ก,ยกายกตาตุสติกาสุปกรรมฐานควบคุมกำลังใจ เมื่อร่างกายของคนลสัตว์มันสกปรกร่างกายของคนลสัตว์แอนิจังหาความเที่ยงไม่ได้มีความเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปเป็นปกติเราจะมานั่งรักหลงไหลไฝ่ฝันในร่างกายของคนลสัตว์ ว่ามันเป็นของสวยมันเป็นของสะอาดมันเป็นของดีเพิ่น้าความโง่ในเรื่องอะไรตักกาลังใจอารมณ์แห่งกามมา,ารมณ์ทิ้งไปเสียหมดเอาจิตเข้าไปยอมรับรับ,รบถือในความเป็นจริงว่าคนที่เขามีคู่ครองนะเขามีสุขแล้มีทุกข์้วคู่ครองของคนแต่ละคนนะสะอาดและสุขโปรก ใช้ปัญญาหาความจริงเพียงเท่านี้จิตมันก็ละได้คิดมันไว้ทุกวันคิดมันไว้ทุกวินาทีใครคนหาความจริงว่าคนที่เรารักที่เราบูชาว่าสวยสดกง,งามมาสะอาดทุ้สกปรกผมไม่อธิบายเขาฟังกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ยังโยเยกันอยู่ก็เชิญลมนรกตามอธัธยาศัยเนื้อต่อไปก็มาถือความโกรธความพยาบาทว่าการโกรธกันคือการโกรธพยาบาทจองล้างจองฝันคิดประทุษร้ายคนอื่นนั้นมันดีแค่ไหนมันเป็นสุขแล้วมันเป็นทุกข์ <c oughs> เราเป็นเพื่อนกับเขากับเราที่เป็นศัตรูกับเขาอย่างไหนมันดีกว่ากัน เอาเหตุผลเท่านี้มาพอไม่ต้องอากันมากถ้าหากว่าเขาจะมาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเราไม่อยากมีทุกข์เราก็เฉยเสียในเมื่อเราพูดดีกับเขาเขาไม่รับฟังแลวก็เฉยเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราไม่สนใจกับวาทะที่ไม่เป็นที่ถูกใจของเรา ทำจิตได้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าวาทที่สร้างศัตรูเป็นวาทที่สร้างความทุกข์ไม่เมื่อเขาอยากจะทุกข์เมื่อเขาอยากจะเลวก็ปล่อยเขาเลวไปแต่ผู้เดียวการโกรธการพยิบายการเป็นศัตรูสิ่งใะกันมันเป็นทุกข์เป็นความรา้รอนเราไม่ต้องการใช้ลมวางเฉยใช้สับพระชังมัน ใครจะได้ก็ช่างมันใครจะนินทาก็ช่างมันใครจะสรเสริญก็ช่างมันไม่รับทัท้งหมดตามจิตกำหนดว่าวาทาประเภทนี้เป็นวาทาเลวทั้งสองอย่างทั้งคำนินทาและสรรเสริญมันเลวหมดยกประโยชน์ให้แก่บ,บคุคคลผู้นั้นเราไม่เอาเราเฉยเสียเป็นสังขารุเปกขาย,ยาน ถ้าทรงอารมณ์ดังสามรายการเบื้องหลังนี่ได้เทนเรียกว่าพระอนาคาม,มีนี่มันยากเนั้นเนี่ยถ้าบอกว่ายากก็เพราะคิดมายท,ทุกวันสิตั้งอารมณ์มาไว้ทุกวินาทีเท่านี้ประเดี๋ยวก็หมดมไม่ยากไปบากอะไรเมื่อเป็นอนาคาม,มีแล้วก็เป็นของไม่ยากตอนนี้เลยอรหตัตผลอรหตัตผลนี่ก็เป็นของไม่ยาก ก็ตัดชันท่ากับราคะคือไม่สนใจกับร่างกายของเราด้วยไม่สนใจร่างกายของคนอื่นด้วยไม่สนใจกวัตถุธาตุในโลกทั้งหมดคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่มันก็สลายตัวไม่มีอะไรดีสําหรับเราเราไม่ถือว่ามันเป็นสนะเป็นที่เพ่งของเรา แม้ก็เราก็ไม่ถือวาทะเขางบุคลอื่นไม่ถืออารมณ์ของบุคลอื่นเราทําใจช่มชี่อ,อย่างเดียวว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่พองเราทรัพย์สินในโลกไม่ใช่เราไม่ใช่ขวาเรามันเป็นของกิเลสตันหาปุปาทานเมื่อพังมาไราพอใจเมื่อนั้นขึ้นชื่อว่าความเกิดมีขันห้าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเรา ความเป็นเทวดาหรือพรหมจะไม่มีสําหรับเราสิ่งที่เราต้องการก็คือปณิพันธ์นี่แค่นี้เท่านั้นแหละไม่เห็นมีอะไรยากแค่พูดกันแบบง่ายๆแต่ความจริงพูดกันมาเยอะถ้าใช้อารมณ์ให้มันทรงตัวแต่มันไม่นาบากมันก็สําเร็จนอกสาเร็จผลอะไรเวลาสําหรับที่จะแนะนํากันมันก็หมดแล้ว แต่เคือนพูดต่อไปอีกม en, ันก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เมื่อเวลาหมดก็ง้อจำเพียงตรงนี้ต่อที่นี้ไปขอทุกท่านแต้งกายให้ตรงดำารงจิตให้มันทรงอยู่ในอิยาบทท่างสี่รายการจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้พิจารณาหรือภาวนาไปตามอัธยาศัยยิ่งกว่าท่านหลายจะเห็นว่าเวลานั่นสมควรสวัสดี